안녕하세요 เซอาสะใภ้เกาหลีจ้า วันนี้พาทำสลัดไก่ฉีก เอาตามแบบฉบับเบนนะ ถ้าหาไม่ได้ก็เอาเท่าที่มีนะ เบนก็จะใช้มะเขือเทศลูกเล็กๆ มะเขือเทศตัวนี้หวานมากทุกคนเป็นมะเขือเทศสายพันธุ์ใหม่ หวานเหมือนน้ำตาลเลย รสชาติหวานเหมือนหมากตะกบ สลัดไก่ฉีกก็ต้องใช้อกไก่ ใช้ไปเลยสามอก ประชากรในการกินวันนี้มีสี่คน ใช้เวฟเอานะทุกคน เวฟให้พอสุกนะ อย่าเอาสุกมาก เดี๋ยวไก่มันไม่นุ่ม เอาไปเลยสี่นาที ระหว่างรอไก่ก็มาหั่นแตงกวา เบนจะหั่นอย่างนี้นะ เพราะว่าถนัดแบบนี้ พอซอยออกมาแล้วมันดูสวยดี ต่อไปก็จะเป็นแครอท เบนก็จะใช้ขูดขูดเอานะ มันมีเครื่องขูดที่บ้าน สะดวกสบายดี พริกปาปริก้า เอาเมล็ดข้างในออก จะใช้สีไหนก็ได้นะ เอาแบบสะดวกเลย หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ เป็นว่าเวลากินกับน้ำสลัดมันฉ่ำในปากมันอร่อยดี หั่นแบบที่ตัวเองชอบเลยนะ ต่อไปก็ผักกาดแก้วหั่นเป็นเส้นๆ มันจะดูน่ากิน วันนี้ก็ได้มาต้นยาวมากๆ หัวหอมต้องมีนะทุกคน เวลากินกับสลัดมันนัวมาก หั่นเป็นแว่นๆบางๆไก่สุกแล้วเด้อ
这次可真的睡着了。
มาฉีกกัน ใช้ส้อมนี่แหละฉีก ไม่ได้ใช้มือเด้อ อยากใส่ไข่ต้มด้วยก็ได้นะทุกคน เราทำกินเองใส่เท่าไหนก็ใส่ไปเลย นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแบบนี้เลย มาจัดผักใส่ถ้วยกันทำไมถึงจัดผักใส่ถ้วย เพราะว่ามันถ้วยใหญ่ดีตาคลุกมันก็สะดวกสบาย ผักสีเขียวแครอทปาปริก้าใส่ลงไป แตงกวาใส่ลงไปไอ้ที่มีนอกเหนือจากนี้ก็ใส่ลงไปได้นะ ตามด้วยมะเขือเทศหวานของเรา นางเอกก็คือไก่ฉีก ตกแต่งนิดหน่อยให้ดูสวยงามอะไรยังไง เออ โรยงานิดหน่อย แค่นี้แหละทุกคนน่ากินแล้ว น้ำสลัดงาเบนเคยลงสูตรนี้ไปแล้วนะ มีใครจำได้ก็ลองเอาไปทำกินกันดูนะ อร่อย รอพ่อปู่อาบน้ำแป๊บหนึ่ง นี่วิตามินไปคนละหนึ่งแก้ว บอกว่าทุกคนน้ำหนักลงเพราะวิตามินตัวนี้แหละ ที่อยู่เกาหลีอยากสั่งก็ add ไลน์หาเบนได้นะ นี่ค่ะ บรรยากาศการกินข้าวเย็นกินไปด้วยดูหนังไปด้วย เมาท์มอยไปด้วย สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ ป้ากับพ่อปู่นี่ขอสลัดทุกเย็น happy กับเมนูนี้มาก อิ่มแล้วเกลี้ยงคนทำก็ภูมิใจนี่จอมลีลาอิ่มช้ากว่าบ้านกว่าเมือง อันยองค่ะ